ย้ายมาห้องนี้เราจะได้คุย
อันนี้ตำนานต้องเก็บ
ทำอะไรนะ
ขอแต่งงาน
ตั้งนาน
แต่อันนี้ก็จริงๆก็ควรเก็บป้ามันเป็นชุดในตำนานด้วยชุดที่แบบว่าไปนั่งที่นี่ไงที่
นึกออก
ดินเนอร์
ชุดที่จำได้ไหมที่มีพ่อแม่พี่พีชไปปูเตียงอะ
จำได้
เออ
ชุดปูเตียงอะก็ต้องเก็บปะ
ใช่
ตราตึง
ชุดขอแต่ ชุดขอ
ลากรองเท้าแตะสะพายกระเป๋า อะไรนะ
จริง
พี่จุ๋มสะพายกระเป๋าเลยนะตอนนั้น
สะพายอันนั้น
ชุดขอ
ตาเล่น
สะพายลิน
แต่งอะ สภาพ
แต่ลากอย่างเงี้ยแตะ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 
แล้วหน้าก็อย่างเงี้ย
คนอื่นเขาขอแต่งงานสวยมากชุดขอแต่งอะ
เรา นั้นที่เราไม่รู้เรื่องกัน
ดูดีตัว
เซอร์ไพรส์ที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆ
วัดเหรอ
แล้วก็คุณขวัญบอกว่าเราบอกไปทะเลผมอยู่ในชมพู
แล้วฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำ
คุณขวัญบอกผมสีน้ำตาล
อันนี้เอสอะใส่ไม่ได้หรอ
อุ๊ยเอ๊ะอะไรอะ
หนูกับขวัญตอนเห็นนะหนูแบบอยากให้ผมแต่งตัวสวยจังเราเอาชุดไปเปลี่ยนมา
อุ้ยเสียดายอะ
หนูกับขวัญเห็นแล้วคือตาตรึง
พี่จบอันนี้หนูใส่ยังอะซาร่าสวยอะดูดิ
พี่บุ๋มนี้ใส่ได้
เก็บ
คนขำอ่ะก็อคอไม่บีบ
ไม่ได้หรอนม
เอ้าก็พี่พีให้เป็นความลับ
เฮ้ยเหมือนใส่แล้วนะชุดเนี้ย
แต่หนูกับขวัญนะคุยกันว่าสงสารพี่บุ๋มเนาะ
ใจร้ายกับบุ๋มเกิน ไม่น่าแล้วพี่พีชบอกว่ามีสีอื่นมีอันอื่นอีกไหมถามทำไมวะ
ชุดนี้อะเหรอ
อยู่ดีก็อยากให้สวยเป็นไร
อยู่ดีก็อยากให้สวยหรอ
อืม
แต่พีก็ต้องไป
ใส่แล้ว
ชัวร์
โอ้ยอันนั้นสีชมพู
พี่พี่จุ๋มใส่ยัง
ผมเคยเห็น
อันนี้ยัง
อันนั้นยังลอง
อันเนี้ย
อันเนี้ยเหมือนใส่แล้ว
อันนี้ก็เหมือนแบบ
ลองเหรอ
มันมีหลายตัวคล้ายๆกัน
มันมีสีชมพูอีกตัวหนึ่งที่
เออ
เก็บเก็บ
ใส่แล้วอะ
แต่สวย
และชมพูเนี้ยชมพูเนี้ยใส่แล้วแน่ๆป่ะ
ใส่แล้ว แม่ตักปะ ที่ยืน
อันนี้
เออ
ใช่ปะ
ใช่
ที่ยืนบันได
มันสีชมพูที่เจอกัน
เออวันวาเลนไทน์วันอะไรสักอย่าง
อันนี้เหมาะกับตัวมากเลยอะ สาววัน
ชุดเหมาะกับตัว เหมาะกับหญิง
เออ
อันนี้เป็นหญิงนะ
เฮ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งอ๋อนี่ใส่
อันนี้เก็บหรือว่าขาย
อันนี้ไซส์อะไรอ่ะตัว
นี่เก็บ
ใส่ไม่ได้แน่เลย
อันนี้ก็ใส่แล้วใช่ไหมอ๋ออันนั้นสีขาว
ฮะเราไม่
เราจะไม่ไหวแล้ว คุณบอกว่าเราจะไม่ไหวแล้วจริงขาเราจะหักแล้วก็
มันขายขายนี่ไม่เอา
พี่บุ๋มสามสิบ
อันเนี้ยน่าจะเคยใส่แล้วแหละ
พี่บุ๋ม
ใส่ไม่ได้สามสิบ
อ๋อเคยใส่แล้วไปเซ็นสัญญาดีเซ่ช่วงปีแรกๆอะไรที่มีภาพมันพอจำได้อยู่โกโกวาครับบอก
ไป
บดาซับใน
เก็บค่ะ
แต่เราจะไม่ไหวแล้วจริงๆนะเจ๊ต้องทำยังไงกับกองขาย
อันนี้ขาย
ไอ้พุทธร่างยืนจับแล้ววะ
เพราะว่านี่ขายอะลูก
ไหนพูดลองเอามือออกดิ
นั่นไหนสีฟ้านั่นน่ะ
ว้าย
เฮ้ย
แอนตัวนั้นมันเบิ่งสีฟ้าคือกันบ่ล่ะ
ไม่ได้แล้วจริงๆเราจะหักแล้วทำ
บ่มัน
ไม่ได้แล้วโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆแล้ว
ไงอ่ะ
ทำไงอะเราจะหักแล้วพี่เก่ง
เอาเอาผ้ามากองก่อนไหมล่ะ
วางพื้นสิ
ไหนมันจะหักไหน
นี่
มันไม่ไหวแล้วรับไม่ไหว
อ้ายอย่าพากอย่าพาก
ก็เตะเท้ามันออกไปทางนู้นน่ะตัว
ไม่ได้ผลัก ไม่มันไม่ได้แล้ว
ตัดชุดน่ะเตะให้มันออกไปก่อน
มัน มันออกมาสุดๆแล้วเนี่ย
แล้วก็หาของไอ้ยื้อไว้
แล้วตรงกลางแอนละแนงแล้วเนี่ย เหมือนตู้เสื้อผ้าบ้านหนูเลย
กลางๆไม่หักหรอกเคยมันเคยใส่เยอะกว่านี้อีก
โอ้ย
อ่ะ
แค่มันจะล้มเฉย
มาเดี๋ยว
หรอ
ๆอ่า
แล้วปล่อยไว้อย่างนี้เลยเหรอ
อันไหนเดี๋ยวอันนี้เราจะผูกเชือก
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวพัง
ตัวลูก
เอาลงพื้นเลย
เอาฝั่งนี้มาเออลงพื้นก็ได้
สวยอะเคยใส่ยัง
อิสราเอลแล้วอ่ะอันเนี้ย
พี่เก่ง
ต้องวัด
อันนั้นไม่ต้องเอามาเข้าพื้นก็ได้
เริ่มกี่โมงพี่บุ๋ม
เดี๋ยวเอาขึ้นข้างบนแล้วก็เอาราวขึ้นข้างบน
เริ่มกี่โมงพี่เก่ง สิบไหมพี่เก่ง
อ๋อ อะไรคะ
สิบไปเหรอ
ได้หมดค่ะ
อุ๊ย